เสียงอะไรคำกลิ้งลิงกับหมา ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไรปูนปูนชึกชักเสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงรถไฟ ปูนปูนชึกชัก ปูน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  ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไรกับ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 เสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงเป็นร้องไงร้องดังกับกับ กับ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  ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไรห้อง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 เสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงสุนัขไง เห่าดังห้องห้อง ห้อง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  ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไรปูนปูนชึกชักเสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงรถไฟ ปูนปูนชึกชัก ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไรกับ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 เสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงเป็นร้องไง ร้องดังกับกับ ฟังมาสิลองฟังว่าเสียงดังๆนี่เสียงอะไร ห้อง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 เสียงไรเสียงไร อ๋อเสียงสุนัขไง เห่าดังห้องห้อง